I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I do what I love till my heart stops beating.
โอ้นะเจ๊
I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away.
แต่ฝั่ง นี้ปลาสวยนะ เดี๋ยวลองดู
Like a card, never change, play the game that we say.
กระจับ
I need a break.
มากับใครกันนะนะไอโอ๊ตอะไรของมึงวะ
Time staying strong, need to move on to be what I want.
มาเช้าพูดว่าอะไรพูดว่าอะไรมาเช้าพูดว่าอะไรโทรศัพท์มา
Keep dreaming พี่ได้น้อย
สวัสดีครับนี่โอ๊ตนักล่ามาตกกระพงบ่ออินเตอร์ครับ วันนี้ปลา500โล นี่อากาศดีสบายก็มีไอซ์นะครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ กากูเถอะ อันนี้เป็นตุ๊กตา มันลบเรามากี่โมงเนี่ยวันเนี้ย ตื่นกี่โมง
ตื่นตี 5
ออกมากี่โมง
6 โมง
โอ้
ตัวที่มันขึ้นก่อนเลยนะ
ฝากด้วยครับโอ๊ตนักล่า โอ้โหปลาลอย ปลานินนะ ปลานินลอย
ตัวแรกมาแล้วกัน ไปชื้นขึ้นเลยนะ
แล้วถ้าไม่โดนเลิก
ลักเลย โดนตอนนี้เลิกลักเลย
พร้อมครับ
เฮ้ยเจมส์ ขวานะขวานะขวานะ
เก็บโยนแล้วเก็บโยนแล้ว
ล้มลง
ปลาแดกกินเลย ซ้ายโดนมาซ้ายแล้วมาซ้ายยาวอุ้ยซ้ายยาวโทษที
ตานโดนที่ตาน
โดนพี่อ่ะ
โดนครับ
ยายโดน แป๊บนึงขอเดี๋ยวแป๊บนึงไม่หลุดนะพี่ครับ
ก็เลยนะอย่าเปิดโดน
ลอยว่ะ
เฮ้ย เงียบ มันไปอยู่หลุมนู้น เหยื่อไม่หนัก บอกแล้วหัวใช่ไหม เขาบินโดนนี่เลยวะ อุ้ย หลังนะครับ หลังนะครับหลังครับหลังครับ ถ้าเจมาไวเว้ย
ไม่โดน
ไม่โดนมันบอกไม่โดน
โดนสองตัวหายเลยนะ
นี่ก็โดนอยู่นะกลางๆกลางๆก็โดนอยู่นะ
นึกว่าจะเดือดไม้แรกลงไปใส่เลย
เหรอไม่โดนเลย
ไม่ทันงอเลย ลงไปเอาเลย
สองตัวที่สองอย่างนี้เนี่ย เจมา
ฮะ
สามเลยเด็
สอง
เข้ากันเลย
พี่อะ
สองเพิ่งมาโดนตรงเนี้ย ไม่ค่อยเดือดจัดเท่าไหร่วะไม่เหมือนวันนั้นเลย
วันนี้เดือดไม่จัด
เดือดไม่จัด ท้ายเดือดจัด
ไม่เท่าไหร่
นี่เดือดจัดเนี่ย อาร์มันน้อยขึ้นที โอ้อูมที่ไข่แว เฮ้ย
สายพี่โทษ
ไปเลยอุ้ม โอ้โหอุ้ม อุ้มอุ้ม ก็ไม่เอาท้ายมึงเว้ย หลังนะหลังนะครับหลังนะครับ หลังครับหลังครับหลังครับ
นะครับก็เล่นนะครับ
เอาบางไม่ตกอ่ะ
ช้อนพี่ช้อน
ไอ้ลูกอ่ะ
ไม่มา
มาอ๋อลืมไปมาลูกหมานกว่าพ่อ
เดี๋ยวมันเกินหน้าเกินตา
อ๋อไม่อยากให้ลูกดังใช่ไหม ลูกหน้ามานะ ลูกหน้ามาเนี่ย
มาเดี๋ยวจับ
<laughs> ดีแล้วบังดับเหอะ แล้วอายุมากแล้วก็ให้เด็กปั้นใหม่เด็กใหม่ๆมาปั้น วันนี้ไม่ค่อยเดือดจัดเนี่ย เดือดไม่ค่อยจัด วันนี้ฮะ เฮ้ยฝนไม่ตกมาหลายวันเลยนะ ฝนไม่ตกมาหลายวันนะ โหดูเลย
น้าปลาครับ
อะไรของคุณ
นี่ปลาครับ
ปลาทำไมสัตว์บอยเล่นกูก่อนนะบอยนะอ้าวจะให้ยับเลยมึง วันนี้วันพระเว้ยไอ้เหี้ยมเล่นเลยเล็กๆเลยดีกว่า ใหญ่ๆไม่เอาแล้วอะ เงียบ แต่จิ๋วอยู่ท้ายเลยเยอะแต่ว่าตกกดข้างอยู่ท้าย เหยื่อสองเตือเกิด
กี่ตัวพี่
สอง บนลบ
ตัวพี่โอ๊ต
สอง ดูปลานี่ <laughs>
ปลา
ปลาไม่เหมือนวันนั้น
ปลามีปลา
มีดิเต็มเลยอ่ะ ชี้เป้าให้
อารมณ์ร้อนเงินเนี่ยเราเนี่ยอารมณ์ร้อนเงินนะ
ไอคนชี้ ร้อนเลยร้อนเลยข้าวไม่กินด้วยอันนี้รีบมาครับตายอ่ะ โอ้นะเจ๊
เออน้าผมตอนให้ไม่เป็นไรน้าผมเลย
โอ้ยดูคนเรานะ
ช้อนให้ เอาเร็ว
มาช้ายังวะไม่
เอาตัวดิเอาตัวเราไม่ต้องรีบเดี๋ยวปลาเก็บแล้ว ไหนหัวลอยนะโอเค
ของครับบาง
ทำไมอัดปลาแล้วเขาบีบตูดเนี่ย
โดนได้อ่ะ
เก่งอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
กัดยับฮะ
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เสียวตูด โอ้ยเสียวดากเลย แสบตูดเลย
เฮ้ยของแท้ว่ะ แค่น้ำมืดว่ะ
เฮียตบตีปุ๊บแดกปั๊บเลย ยังไม่กอแต่แดกแล้วอ่ะ เออตะจิ๋วบานเลยตะจิ๋วอ่ะ ตะจิ๋วโดนเยอะเลย เดี๋ยวกูยกกระดี่เลยสัส
ไม่แต่กูไม่รีบกูมาถามเฉยแล้วมึงถามมาตอนไหนตอนนั้นน่ะ โอเค ก็เอาใช่ป่ะ
มาซ้ายนะครับ
โอ้โหน้อยพวกว่ะ
โอ้บังอ่ะหน้าที่บังอ่ะ
อ๋อเป็นหน้าที่กูแล้วใช่ไหม
ใช่ลูกไม่ตกอ่ะอย่างก็ลูกมาว่าบังก็ช้อนให้ลูกนะ
เบรกมีไหมเนี่ย
ไม่มีดิ
ลอยนะลอยนะมีสามทางป่ะ
กระจิ๋ว มีดิ
เอาหัวลอย
เนี่ยลอยเนี่ยลอยมันจะลอยไงเนี่ย
ไม่ลอยเข้า
เกี่ยวกับช่าง
โอ้
เดี๋ยว เอาหอยบอลขึ้นมาอีก
มันไส้อ่ะหอยบอยอ่ะ
เกะกะที่หายแล้วคนได้ปลาเนี่ย พอเสร็จแล้วก็
ของครับ มาค้าไว้นี่ด้วยมันไส้เกะกะ
โยนให้เขาด้วยดิโอ้โห
เดี๋ยวเขาโยนให้มัน
นิสัยว่ะ
นิสัยเร็ว
ปกติอยู่แล้ว
<laughs> อ้าว โอ้ดูดิ
ว่าคนเกลียดทั้งบ่อ
ถูกต้องคนรักอ่ะ
รักเป็นร้อย
โอ้โหร้อยเองเหรอ ไอ้บอยไว้สีตามเองเนี่ย ได้สีตามมึงอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
อ่ะเปลี่ยนแล้วกูแดกเนี่ยบอยเนี่ยสีเนี้ยแดกนะเว้ยบอยบอยสีนี้แดกนะบอย
คนละสีรู้เปล่า
บอยสีนี้แดกนะบอยบอยสีนี้แดกนะ
สร้างศัตรูไว้เยอะแยะ
มึงซ่าไว้ก่อน อย่างเงี้ยมีตีสามทางไม่สามทางเรียบร้อย แล้วทางกูเป็นไงวะ สี่แล้วสี่ละ จริงๆนะ
วันนั้นไปเจอไอคิวเขาอยู่กับพวกโยโย่
เออ
ไอที่บางเพียง น่าจะแห้วมั้งวันนั้นไอคิว
อ๋อ อะไร
เออน่าจะแห้ว
เฮ้ย ปลาเยอะแยะเนี่ยนะปลาตันนะ
ไม่ใช่ไปตกปลาแค่350 โล
อ๋อ
เขาไปกันนะเอ
เออเออ
แล้ว ก็จ่าลุ่ง
แกเขาอยู่แก๊งนั้น
ตัวเขาน่าจะแห้วอ่ะ
แกเขาอยู่แก๊งนั้น
เออเห็นนั่งกอแบบชิวๆเลยไอโอ๊ตเอาไปแดกอีกแล้วอะไรวะ กระดี่หรือตะยาง
โอ้โหปลายางนี่
ค่อยเล่นไปค่อยเล่นไปแต่ปลากินกลืนอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวผมช้อนปลาให้เดี๋ยวผมช้อนปลาให้
แต่ฝั่งนี้ปลาสวยนะเดี๋ยวลองดู
จริงเหรอ
เออฝั่งนี้ปลาสวย
ฝั่งนู้นไม่สวยเลย
ปล่อยได้ไหม
จะดีเหรอ
ปล่อยได้ไหม
โอ๊ตบอกปล่อย100 ปล่อยให้น้า100ไม่ได้ปล่อยลงบ่อนะ
โอ้ย
โหมูปากเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็พอดูได้ใช่ไหม
อ้าว
เออได้เหรอ ของครับ ของครับ
เกียงอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
เนี่ยทำไมผมกอสีนี้ไม่กินเนี่ย
มันคนละอย่างกัน
เกี่ยวอีกแล้วอ่ะ
จะหลุดแล้วอีกชิบหาย
นี่ไอตัวนี้ดึงเลยไอตัวนี้ดึงกระชากไปเลย
ก่อนแล้วไม่กิน
เกียงขวาหน่อยนะโทษนะโทษนะ เกียงโทษนะ
น่าอยู่ไม่ใช่ไหมครับ
ไปขวานะโทษนะโทษนะ กลับแล้วกลับ
โดนแล้วเหรอ
เดี๋ยว
โดนแล้วโดน
พอเสร็จแล้วก็ดึงแล้วก็
ไม่ใช่ไอ้กระพงเนี่ยแหละหลุดไปแล้ว
อ้าวหลุดได้ไงอ่ะ
เห็นไหมเปลี่ยนปั๊บโดนเลยอ่ะ
อะไรวะ ใครชี้เป้าวะ
เนี่ยไงเหยื่อเมื่อกี้ไงเลียนแบบเลยอ่ะ
ไม่เรียนแบบเลยมันใส่ตั้งนานแล้วปลามีมองอยู่แล้ว ปลามันตกเมื่อไหร่ได้
นี่โดยเด็กคนนี้เป็นไงเป็นไง
พี่เดินไกลชิบหายเลย
<laughs> ฝั่งนี้มันร้อนไม่เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังพอมีลม
ใช่ ถ้าปลาฝั่งนี้มันสวย
เฮ้ยโอ๊ตอะไรมึงวะ แล้วแดกหลุมเดียวกันเลย
ตีอยู่ตั้งนานแล้วไม่แดกเว้ย
กระจับ
กัดสีอะไร
ดำ
โอ๊ตเอามาทางขวานิดนึง
นะครับพี่
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เล่นมาเล่นมา
โอ้โหผมถือสวิง
ถือสวิงรอ
เนี่ยของจริงเนี่ย
หลุด
เอา
หลุด
ของครับ
เดี๋ยวโอ๊ตเดี๋ยว
ติดเหรอแป๊บนึงของพี่เขาติด
ปลดไปก่อนโอ๊ตปลดไปเลยปลดปลา
เดี๋ยวพี่ปลดนี้ก่อนดีกว่า
เมื่อกี้หลุดปลดปลาไปก่อนปลดปลาไปก่อน
สะบัดเลย ปลดปลานะ เหี้ย
นี่โดนไปโอ้โหแม่งกันไอ้แม่งกระชากแรง
หลุมเดียวเลยเนี่ย
นี่จริงอ่ะ
หลุดเฉยเลยนึกว่ากลืนไง
กออยู่ตั้งนานน่ะ
เพราะอะไร
มันคนละอย่างกันกัดยับ
เหมือนกันกัดยับอ่ะ
กัดยับ
ไหนจริง
ปลดยัง
ย่าแป๊บนึง
10
น้ำเดือดแป๊บเดียวเลย ไม่ได้โดน แต่เห็นเขาบอกปลาก็ไม่ค่อยกัดใช่นะบอกพี่บอกปลาไม่ค่อยกัด คนเยอะไหม คนบานเลย นี่ไหนนะเอ๋ อ๋อมาบ่อเจตา
โหเจ๊ตายแถวบ้านเลยเนี่ย
มากับใครกันนะนะไอโอ๊ตอะไรของมึงวะ
ฝั่งนั้นนะครับ ครับผม
ขวานะครับปลาขวานะครับ
ครับผม ลายของมึงวะโอ๊ตกัดยับดำเกล็ดหางเขียว
Yes ขวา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 
เขารู้กันแล้วเจ็ด โอ๊ตขายปลาเปล่า ฮะหรือเอากลับ
ยังไม่รู้เลยดูก่อน ใครเอาอ่ะ
เดี๋ยวเขาไอ้ของเราครบยังออเดอร์
ผมไม่มีออเดอร์ไง สายนะ
เนี่ยมึงเดินเอาปลาไปเก็บเอาคันวางไว้เดี๋ยวกูลองตีดูมั่ง
อย่างนี้แรงดีเว้ย ของครับ
ดูนี่ดูนี่กอใช้อะไรกอเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยปลามันจ้องรอกัดพยายาม
กัดยับ กัดยับครับกัดยับ ยับ วันนี้ครับก็บ่ออินเตอร์นะครับ ก็ปลามันไม่พร้อมกันเท่าไหร่ตั้งแต่เช้า ก็ ผมได้มา ถึงเที่ยงมา7ตัว เที่ยงตั้งแต่เที่ยงมา ก็ไม่โดนเลยครับมีกดคันขึ้น รัวๆเลยครับ ขาก็ไม่ ค่อยมีแผลนิดๆหน่อยๆก็ใช้โอเคอยู่ ฝากด้วยครับกดติดตามโอ๊ตนักล่า เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับบ่ออินเตอร์ ฝากด้วย นะไปดูผลงานนะครับนี่ ปลาพงล้วน 1 2 3 4 5 6 7ตัวครับ ปลาพง7ตัว นี่ครับ7ตัวครับ ตาลกี่ตัวครับ ตาล
ใคร
ตาล6ตัว <laughs> มาเช้าพูดว่าอะไรพูดว่าอะไรมาเช้าพูดว่าอะไรโทรศัพท์มา
พี่ได้น้อย
แล้วตอนนี้ครับ
กูได้น้อยกว่า
อย่าพูดแบบนี้นะ
6 ตัวหลุดเยอะ
ตบปลาอย่าหยุดเอ้ยเอายับเลยตาล
หลุดเยอะ
เมื่อก่อนว่าอะไรว่าอะไรพี่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ไม่เมื่อก่อนว่าอะไรพี่ว่าก่อนว่าอะไรพี่
ดู
ไอ้กี่คนนี่คนเนี้ยกัดกูเถิดเนี่ย ฮะไอ้คนกูกัดกูเถิดเนี่ยฮะ
ใครไม่รู้
ไอ้
ไก่